ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ครับสวัสดี FC ทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 29 นะครับ 29 พฤษภาคม 2568 นะครับ มีรถขนาดใหญ่นะครับมาให้พี่น้อง ได้เบิ้งนะครับมารีวิว วันนี้มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เป็นรถขนาด 75 แรงม้านะครับที่ 75 นะครับจดทะเบียนปี57นะครับรถคันนี้เอ้ยน่าจะ56 57เนี่ยครับจดทะเบียนปี57นะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับราคาถูกๆนะครับสำหรับ FC นะครับที่กำลังหารถไปไว้ใส่การใช้งานอยู่นะครับบ่ควรพลาดคลิปนี้นะครับรถคันนี้รถสวยนะครับสวยเดิมนะครับราคาย่ำเลยครับราคาถูกๆครับรถเดิมนะครับรถเดิมเครื่องเดิมเดิมเลยครับรถเดิมนะครับบ่เคยแกะนะครับเป็นรถไทยนะครับใช้งานน้อยนะครับยางดี4เส้นนะครับ เดี๋ยวสิพามาชมรายละเอียดรอบๆคันนะครับนี่ รถคันนี้ผมซื้อมาจากภาคใต้นะครับเป็นรถสวนปาล์มนะครับไม่เคยลงนานะครับไม่เคยลงน้ำนะครับบ่เคยทำนานะครับ บ่เคยลงน้ำนะครับยางดี4เส้นนะครับรถใส่น้ำสวนปาล์มนะครับ รถเครื่องเดิมนะครับนี่ เป็น New Holland TT 75นะครับ75นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับพวกคาหาจะเป็น3สูบนะครับตัวนี้จะเป็น4สูบเครื่องบ่เคยแกะนะครับนี่ เครื่องไม่เคยแกะกวางนี่มาจากเดิมโรงงานนะครับเป็นบ่เคยเปลี่ยนเครื่องยังเนี่ยเครื่องเดิมๆนะครับสีจะมีถลอกแน่เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิมรถสวยครับพร้อมใช้งานเลยครับรถคันนี้ผู้ใดได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังนะครับ ย้ำนะครับบ่ผิดหวังนะครับมาลองได้ครับบ่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับมาลองเบิ่งได้ครับนี่ รถสวยๆแต่ยางก็คุ้มแล้วครับยางดี4เส้นนะครับ รถเดิมนะครับหลังคาบ่แตกเบาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเบาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ รถคันนี้มาจากภาคใต้นะครับเป็นรถไฮแท้100%นะครับเป็นรถไร่100%นะครับนี่เผาหนาบ่เคยลื้อนะครับ เผาหนาเดิมๆนะครับบ่เคยลื้อนะครับนะ เผาหนาบ่เคยลื้อนะครับนี่ครับเขาก็จะเชื่อมแผ่นเหล็กมาแผ่นเหล็กนี่ไว้สำหรับกันไม้นะครับไม้แท่งไปทองอ่างทองหยังนะครับเขาเชื่อมไว้นะครับเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับนี่ ใบมีดเต็มนะครับผมใบมีดเต็มเกลือเต็มนะครับ รถที่สวยนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบมาพร้อมอุปกรณ์ดันหนาอย่างเดียวนะครับมีดันหนาอย่างเดียวนะครับ หรือใครจะเอาผ่านกับเขามาคุยกันหน่อยครับมีดันหนาอย่างเดียวนะครับ <coughs> สีสันเดิม รถเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันเลยนะครับรถคันนี้รถสวยนะครับรถคันนี้หนาใสครับเบิ้งเครื่องครับเงาๆเลย เครื่องบ่เคยแกะนะครับนี่เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องบ่เคยแกะเลยครับ เครื่องเดิมๆนะครับรถบ่มีรั่วซึมนะครับรถคันนี้ นี่เบาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้มันขี้ลายครับหลังคาบ่แตกนะครับไฟเหี่ยวอยู่ครบอย่างดีสี่เส้นนะครับเครื่องดีปั๊มดีเครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ นี่เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับชุดโอนครบนะครับเปิดราคาไปอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทครับราคานี้ คุ้มๆเลยครับได้รถสภาพดีผมมี2คันนะครับ นี่มี2คัน มี3คันไหมครับผมมี3คันคันนึงจอดอยู่หลังบ้านนะครับนี่คันนี้ก็สวยนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ289000 บาทนะครับส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีให้200โลนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถคันนี้ผู้ใดได้ไปบ่ผิดหวังนะครับอีดีครับ มาลองเบิ่งได้ครับบ่ผิดหวังเลยครับรถคันนี้เบิ่งถ่ายครับถ่ายแห้งๆนะครับรถบ่เคยไถหน้านะครับ นี่เบิ่งตาไกลเบิ่งนี่พวกนี้บ่สึกเลยนะครับนี่ ยังเนียนๆอยู่นะครับยังบ่โยกเลยนะครับนี่ พวกบูทพวกโซเนี่ย นี่นะครับนี่แขนหลากยังบ่โยกเลยนะครับ บ่มีสึกหรอเลยนะครับบ่มีสึกเลยนะครับ ให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ กระบอกช่วยยกกระบอกซึมนะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์TT75นะครับรุ่นนี้ใส่งานดีนะครับคล่องโตนะครับ ใส่งานดีแห้งดีนะครับดันดินไถหน้านี่ดีเลยครับ รุ่นนี้ครับเป็น รุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมก็ขายไปหลายคันแล้วนะครับ นิวฮอลแลนด์สำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์TT75นะครับ ราคานี่โดนๆจะมีนะครับ289000 บาทนะครับ289000 บาทนี่เอาไปใช้งานเลยครับบ่ต้องซ่อมนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับบ่ต้องซ่อมนะครับเครื่องดีปั๊มดีครับรับประกันครับเครื่องดีปั๊มดีนะครับเครื่องบ่เคยแกะนะครับเครื่องคัดท้ายบ่เคยแกะครับบ่เคยแกะจังหม่องนะครับนี่นะครับใบมีดโค้งใบมีดยังสวยๆยางสวยๆครับนี่ เท่าหนานี่บ่เคยแกะนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เท่าหนาเดิมๆโรงงานเลยครับ นี่ สวยครับรถคันนี้บอกเลยว่าไผได้ไปนี่คุ้ม คุ้มเลยครับรถคันนี้ ไผได้ไกลนี่คุ้มเลยครับ มันจะนี่จะมีตำหนินี่นะครับเอาไปเคาะเอานะครับนี่มันจะยุบเนี่ยถึงใหม่ครับส้นใหม่มาก นะครับมีตำหนิมองเดียวนะครับนี่ข้างหน้านะครับ โดยรวมสวยนะครับรถนี่ นะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับเป็นนิวฮอลแลนด์TT75นะครับนิวฮอลแลนด์TT75 289,000 บาทนะครับลานต่างอยู่บ้านแค่ดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสนใจโทร 0644049068 ครับ 0644049068 ครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้อยู่มุมคลิปนะครับบนคลิปนะครับ 0644049068 นะครับ 289,000 บาทส่งฟรี200 โลนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถเป็นรถไล่แท้นะครับรถคันนี้ สวยนะครับรถสวยไปเดี๋ยวไปใช้งานบ่ผิดหวังเลยครับรถคันนี้ ไปได้งานไปใช้งานบ่ผิดหวังครับ สวยครับ หรือใครจะเอาพานลังน้ำก็ได้นะครับเขามาคุยกันนะครับแต่ราคานี้บ่ได้พานลังนะครับ289,000 บาท ส่งฟรีผมส่งให้ฟรีนะครับ200 โลนะครับส่งฟรี200 โลนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปการทำงานอยู่ถ่ายคลิปแลนให้เบิ่งครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ